ที่เด่นๆของร้านก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นไส้ตุ๋นแล้วก็คากิตุ๋นประมาณ 3 ชั่วโมงครับการันตีครับผมว่าไม่มีเหนียวติดฟันแน่นอนครับผมมาแล้วต้องสั่งไม่หวงเครื่องครับผมจัดหนักจัดเต็มแม้ว่าหมูแพงเราก็ใส่ให้เต็มที่ครับก็จะเป็นสูตรดั้งเดิมครับของคุณพ่อครับเน้นกลิ่นหอมของเครื่องเทศ10 กว่าชนิดนะครับผมทำให้ลูกค้าติดใจบ้างสั่งตามพี่ไม่ดีให้จีบเลยครับ ผมชื่อกอล์ฟนะครับผมเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวรสเยี่ยมครับผมเป็นรุ่นที่ 2 สืบต่อจากคุณพ่อครับผมรวมแล้วประมาณ 20 ปีแล้วครับที่ร้านเราเปิดมาครับผม ก็คือเมื่อก่อนเริ่มแรกเลยขายอยู่ที่กาดสวนแก้วนะครับตอนนั้นก็คือเรียนด้วยแล้วก็เลิกเรียนมาแล้วก็ไปอยู่กับพ่อช่วยพ่อขายเมื่อก่อนก็เหมือนว่าเราแค่ช่วยเนาะพอเราเข้ามาทำจริงๆเราก็หลงรักมันนะเหมือนมันอยู่ในสายเลือดแล้วครับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยครับไม่สามารถไปไหนได้แล้วครับ ความสุขก็คือที่เราได้ทำครับตื่นเช้ามาก็เตรียมของให้ลูกค้าทานเห็นลูกค้าทานแล้วก็มีความสุขก็คือที่เราเห็นภาพนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับก็คือเราก็มาทำสืบทอดต่อไม่เบื่อเลยครับเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วครับผม ร้านก๋วยเตี๋ยวรสเยี่ยมมีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวไส้ตุ๋นคากิตุ๋นน่องไก่ตุ๋นแล้วก็จะมีเป็นหมูหมักมีลูกชิ้นนะครับผมจะมีน้ำซุปน้ำใสน้ำตกต้มยำสูตรก๋วยเตี๋ยวตัวนี้คือได้มาจากคุณพ่อนะครับผมก็จะเป็นสูตรดั้งเดิมครับของคุณพ่อครับก็คือจะเน้นเป็นเครื่องเทศนะครับผมเน้นกลิ่นหอมของเครื่องเทศสมุนไพรต่างๆประมาณ10 กว่าชนิดนะครับผมที่เราใส่เข้าไปนะครับแล้วรสชาติที่ได้ก็จะมีกลิ่นหอมของเครื่องเทศนะครับแล้วก็ความเข้มข้นของน้ำครับผมทำให้ลูกค้าติดใจบ้างที่เด่นๆของร้านก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นไส้ตุ๋นแล้วก็คากินะครับผมก๋วยเตี๋ยวน่องไก่ตุ๋นครับผมที่ลูกค้ามาแล้วต้องสั่งครับ หมูตุ๋นของเรานะครับคือจะตุ๋นในหม้อน้ำซุปครับใช้เวลาตุ๋นประมาณ 3 ชั่วโมงครับมันจะมีกลิ่นหอมของเครื่องเทศนะครับแล้วก็รสชาติน้ำมันจะเข้มข้นครับผมการันตีครับผมว่าความนุ่มครับไม่มีเหนียวติดฟันแน่นอนครับผมของเราคือจะไม่หวงเครื่องครับผมใส่ให้ลูกค้าเต็มที่ครับผมรับรองครับในราคา 50 บาทครับอิ่มแน่นอนครับผมจัดหนักจัดเต็มครับผมแม้ว่าหมูแพงเราก็ใส่ให้เต็มที่ครับผม ก่อนหน้านี้ก่อนที่ยังไม่ได้เข้าร่วมกับ LINE MAN ออเดอร์ของที่ร้านก็จะเงียบๆครับเพราะว่าเป็นช่วงโควิดด้วยครับ อย่างเมื่อก่อนก็คือเราจะเน้นลูกค้าเฉพาะหน้าร้านนะครับเนาะทางร้านตอนนี้ส่วนมากจะเน้นไปทางออนไลน์แล้วครับตั้งแต่เข้าร่วมกับ LINE MAN ก็คือรายได้เพิ่มขึ้นมาหลายเท่าตัวเลยครับผมออเดอร์ดังทั้งวันเลยครับรับออเดอร์ไม่ทันเลยครับถ้าลูกค้าท่านไหนครับไม่อยากมาที่ร้านนะครับไม่อยากรอนานนะครับผมก็สามารถสั่งกับ LINE MAN ได้ครับผมเพราะว่าทางร้านก็มีโปรโมชั่นตลอดทั้งปีครับผมกับ LINE MAN นะครับโดยปัจจุบันนี้ก็มีเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นล้วน1แถม1ครับสั่งได้ส่งฟรีในระยะ 5 กิโลเมตรครับ ตอนนี้ครับทางร้านครับจะมีเกาเหลาหม้อไฟนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับผมหม้อละ 100 บาท จากราคาปกติ 150 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจหรือว่าอยากมาลองหม้อไฟ รับรองว่าคุณภาพเต็มหม้อแน่นอนครับผมต้องมาให้ได้นะครับผมแล้วจะรู้ว่าก๋วยเตี๋ยวรสเยี่ยมเยี่ยมยังไงครับผม สั่งเข้ามาเยอะๆนะครับ สั่งผ่าน LINE MAN Very Good สั่งตามพี่ไม่ดีให้จีบเลยครับ